สวัสดีเพื่อนเอิร์ธทุกคนนะครับ วันนี้พาทุกคนมาที่ วัดเกาะลอย วันนี้คอนเทนต์ของเราก็คือ มูให้ดี มีให้ดู อันนี้คือแบบว่า เป็น ที่แรก ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นเป็นวัดอยู่ไหม ตรงนี้เป็นวัดวัดเกาะลอยก็คือเข้ามาในเกาะลอยก็คืออยู่ตรงนี้เลย เป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมที่ทำจากหินขาว ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ตรงนี้ก็คือทำตามหลักฮวงจุ้ยเลยเหมือนที่ เหมือนที่ฉันไปที่ฮ่องกงเธอ ขึ้นคลิปปิ๊ง ไปฮ่องกงมาก็คือแบบฮวงจุ้ยประมาณนี้ เขาเรียกว่าเป็นองค์แม่ที่แบบว่าด้านหลัง หลังพิงผา หน้าหันออกสมุทรอย่างนี้เลย อ่าน อ่านตามเสา แปลว่าอะไรนะ
อ่า ช่วยเหลือในเรื่องของความยากลำบาก
ช่วยเหลือของความยากลำบาก
เออในเรื่องของความยากลำบาก
อ่าหมายถึงแบบขอพร
อืม
ให้ท่าน
อืม
ช่วยเรื่อง
อืม
ช่วยช่วยทำให้เขาเรียกว่าอะไร
ให้ตัง
ช่วยบรรเทาความยากลำบากอย่างนี้
เออใช่
อ่า
เจียวแปลว่าช่วยไงก็เลยช่วยเจียว
อ่า
ตัวแรกเหรอ อืม
เราช่วยเจ้าอ่ะ
นอนหลับ
นอนหลับเป็นเป็นพุทธใช่ไหม
อืม
ศาสนาพุทธ
อืม เรามีคำถามว่าทำไมต้องใช้ดอกบัว
ตำนานเกิดมาแล้วเดินบนดอกบัวเจ็ดเก้าเจ็ดดอก
อ๋อ
ศาสนาพุทธไง
มันเชื่อมโยงกันหมดเลยเหรอ
ก็สิทธัตถะเป็นศาสดาของศาสนาเหมือน
อ๋อ
เหมือนใหญ่สุดในศาสนาปะ
อืม
ก็เลยเหมือนแบบ
โอเค
อ่านิดนึง ต้องสัมพันธ์กันเนาะฉันว่านะที่เนี่ย ดูสร้างอลังการกว่าที่ฮ่องกง อันนี้ อ่านว่าอะไรสิ
จินตี้ เซินกวน
จินตี้เซิงกวานแปลว่าอะไร
อืม ก็ เราก็ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อ อ่ามีน่าจะต้องมีชื่อภาษาไทยอันนี้เป็นอีก เทพเจ้าหนึ่ง มีเขียนบอกไหม เทพเจ้ากวนอู แปลแปลใช่ไหมว่าเป็นเทพเจ้ากวนอู
อืม ภาษาไทยเราไม่รู้ไง
อ่า
กวนเซินที่จีนแปลว่ากวนอู
อ่าฮะ
เออ
ต้องซ้ายซ้าย
จากขวาไปซ้าย
ขวาไปซ้าย
เออ
อ่าคนจีนอ่านกลับหลัง
อันนี้หวานต้าเซียน อืม ปกติคนไทยอ่านจาก ซ้ายไปขวาใช่ไหม
อ่า อ่า
แต่ แล้วหนังสือทั่วไปก็อ่านจากซ้ายไปขวานะหนังสือจีนก็นะแต่อันนี้เขาอ่านจากขวามาซ้ายแล้ว
อ่า เทพเจ้ากวนอูเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยเรื่องอะไร ได้บ้าง นี่ ก็คืออยู่แบบใกล้ๆติดๆกันเลย ตรงนี้ริมทะเล อันนี้ท่าเรือที่จะข้ามไปเกาะสีชัง โทษนะครับ ชื่อชื่อว่าอะไรครับ
วังต้าเซียน
หวังต้าเซียน
ตามป้ายอะนะ
อืม ก็จะมีรูปปั้นนักษัตรล้อมรอบ ตรงนี้ พุทธโซนอินเดียละตรงนี้ เพิ่งรู้วันนี้ว่า ทุกอย่างคือพุทธ เหมือนกัน ปะเอาไปข้างบนเขากันไหม
ขโมยนี้เหรอ
ใช่
ไป
ข้างบนเนี้ยจะเป็น พุทธที่คุ้นตา พุทธไทยมีพระ อันนี้
ดาอ้วน ที่เธอบอก
ใช่ใช่ ปะอันนี้ก็คือ
วัด
เราจะขึ้นวัด ไปข้างบนเป็นแบบ วัดไทยที่เราคุ้นเคย เธอฉันตกใจนิดนึง
ที่ โอ้ย
อันนี้อ่านว่า
ฟอง ฝง
โห
เธอพาฉันมาเพื่อให้มาอ่านภาษาจีนให้เธอฟังนะ
ใช่ ในเมื่อเรา อ่านไม่ออก เออ เราอ่านจีนไม่ออกเราก็ให้คนที่อ่านจีนเป็นมาด้วย
น่าจะไม่รู้ความหมาย
นี่คืออะไรอ่ะ
ปลาเต่า เต่า
หน้าตาพิลึกพิลั่นมาก อ่ะ
เธออย่าพูดแบบนี้สิ
อ๋อหน้าตามันน่ารักแปลกมาก สูงเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่
โอ้แต่วิวสวยมาก
ไปถึงข้างบนจุดอยู่จุดสูง
ดู ว้าว ทำเลดีนะเนี่ยตรงเนี้ย มีชื่อพระพุทธรูปไหม อ่ะ ขึ้นมาแล้ว ไปก่อน ดี มี อ่ะ เหมือนวัดทั่วไปแต่ว่าวิวสวย กว่า สวยเนาะ ว้าว นี่คืออะไรอะโซลาร์เซลล์เหรอ
ไม่ใช่ที่เขาเลี้ยงหอยเลี้ยงอะไรอ่ะ
จริงเหรอ เลี้ยงน้ำตื้นขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
อันนี้คือน้ำตื้นเหรอ
ตื้นสิ ใกล้ฝั่งอะ จริงเหรอ เลี้ยงหอยจริงๆเหรอ
โทษนะคะ ที่เห็นเลี้ยงหอยแมงภู่ครับ
อ่า
ฟาร์มเลี้ยงหอยแมงภู่
อ๋อ เก่งอะเนี่ย หอยแมลงภู่เคยกินไหม เอาจริงป้าฉันว่าตรงนี้สวยนะ เนี่ย ความแบบ ความไทยอะเธอ ความวัดไทยอะ แบบ อันนี้ ตีระฆังก็ ดูมุมนี้คือดีมาก ไป ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็ แวะมาได้ คือเหมือนแบบ สมมติไปพัทยาใช่ปะ แล้วจะกลับกรุงเทพ จริงๆก็เป็นทางผ่านอยู่นะ สวย แล้วก็วันนี้วันธรรมดา วันนี้วันศุกร์ คนก็ ไม่ได้เยอะมาก แต่คิดว่าเสาร์อาทิตย์น่าจะคนเยอะ เป็นอีกที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่แบบว่า secret secret ไหม หรือจริงๆแล้วทุกคนเคยมากันอยู่แล้ว ฉันเพิ่งเคยมาครั้งแรก แต่ฉันเป็นคนสัตหีบนะ ฉันไม่ใช่คนชลบุรี อ่ะ ให้ดูวิว ให้ดูวิวจ้ะ ให้ดูวิว นี่ สวยอะ สวยจริงๆ ก็มีความ ศาสนาไทยเหมือนเดิม มีพระพิฆเนศ อันนี้น่าจะเป็น พระพิฆเนศ พระพรหม เหมือนเดิม สวย เผลอปะ โอ้ เหมือนเป็นสวนสาธารณะด้วยไหม
ใช่เป็นสวนสาธารณะ
แล้วก็เหมือนแบบน่าจะต้องมาวิ่งกันตอนเย็น
ใช่
เรามีคำถาม
ๆคำถามว่า
ทำไมอันนี้ของเจ้าแม่กวนอิมใหญ่กว่าสองอัน
ใหญ่กว่าเหรออาจจะเป็นเพราะ
อืม
ด้วย ลำดับชั้นนี้เปล่า
ก็อันนั้นเขาเป็นเทพเซียนไง เป็นคนธรรมดาที่แบบว่าบำเพ็ญเพียรอะจน
เทพ
อ๋อ
กลายไปเป็นแบบ
เซียน
เออ
ก็เลยไม่มีมังกรอยู่ข้างบน
เทพเซียน
ใช่
คือคนธรรมดาเหรอ อันนี้รู้ใช่ไหม เรารอให้นักวิชาการออนไลน์มาตอบ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอก <laughs> ให้เราศึกษาเยอะๆ
เออ
ทำเพราะว่าทำคอนเทนต์ไม่
เออ
ทำคอนเทนต์ให้คนที่รู้มาบอกเรา
เอาเหรอ
<laughs> ไม่ใช่เรารู้แล้วไปพูดให้คนให้ความรู้คนไม่ใช่ คือเรามาเที่ยวไงเราเราเป็นแบบสายแบบมาเที่ยวเราไม่เน้นแบบ ให้ความรู้
เราไม่เน้นความรู้
ความรู้เป็นเรื่องของนักวิชาการมังกรต้องใหญ่สุดใช่ไหม
เออมังกรเป็นกษัตริย์อืมความยิ่งใหญ่ไง
กษัตริย์ เจ็ดแปดเก้า หงส์หงส์เป็นราชินี ใช่ป่ะสองแปดเก้า
อืมอืมท่วมขวางใช่ ส่วนเลขคืออะไร
เจ็ดแปดเก้า
เออ
มังกร หงส์สองแปดเก้า
มันมาจากไหนเลขพวกเนี้ย
เลขศาสตร์
อ๋อ
ไม่รู้อ่ะก็เขาว่ากันอย่างนั้น เหมือน
ถามเยอะเนาะเราอะ
เหมือน หนึ่งหนึ่งหกแปดคือหกลกซิ่ว
อ๋อ
เขาว่ากันอย่างนั้น ก็แบบทะเบียนรถที่เป็นเลขหนึ่งหกแปดเขาซื้อขายกันเป็นล้าน เราชาวไทยพุทธ เราก็ขึ้นมาไหว้เสร็จเรียบร้อย เหนื่อยเหมือนกันเนาะ ตอนแรกที่มาถึงคิดในใจว่าโอ๊ยดีจังแดดไม่ค่อยร้อน พอสิ้นเสียงคิดเท่านั้นแหละ ฟาบเลย ลงทุนหรือยัง
เออ
ลงทุนยัง จ้าใบละร้อยพรุ่งนี้รวยจ้า
สามตัวมาเช้ารวมกันใหญ่เลยอ่ะ
ใบจ้า
แทะมั่วเลย
นี่
ใบละร้อยจ้า
เลขไหนจะออกคุณป้า
เลขไหนจะออกเหรอคะ
เลขไหนมาแรง
อันนี้อันนี้สองยี่อันนี้สองร้อย
อ๋อเจ้าแม่กวนอิมอ๋อ อีก ปีก
ไม่ได้ว่า
สวยมาก
จี้กงไม่รู้ก็เห็นเขาเขียนเขียนป้ายอยู่แล้วเจ้าแม่กวนอิมกับจี้กง
อ๋อ จี้กง
เออส่วนอันนี้หนานไหกวนอิม
อ๋อ
อิมคำนี้ก็คือเชิงอินเชิงอินที่แปลว่าเสียงแต่ทำไมภาษาไทยกลายเป็นกวนอิม กวนอิมแต่อันนี้เป็นยิน
ยิม ยิน
เอออันนั้นน่าจะเป็นภาษาอะไรกวางตุ้งมั้งอะไร
กวางตุ้งเหรอ
เออไหม กวางอิม
อ่า
อันนี้จี้กง
เหมือนเดิมค่ะ ใครที่มีความรู้ช่วยบอกหน่อย เจ้าแม่กวนอิมชั้นสอง ตรงนี้ถือเป็นชั้นสองปะ ตรงนี้มีอีก
ผู้หญิง มีสบายด้วย
ใช่ไหม
จริงๆจี้กงน่าจะเป็นแบบนั้นนะ
ในรูปใช่ไหม
อ่า หรือในหนังที่เขาแสดงอะแต่งตัวแบบยากจนยากจนแล้วมีใบพัด แล้วก็มีหมวกทรงแบบเนี้ย อืมแต่อันนี้เหมือนเหมือนอันนี้มากกว่านะ
เหมือน
ฉีกงเตี้ยแต่อันนี้จริงๆทำไมต้องใส่สบายให้อะ
เหมือนฤาษีอ่ะ
อืม อ่ะ เขาเป็นจี้กงแต่ทำไมใส่สบายให้เขา
คนไทย แปลว่าอิสระ
กัวไทหมิงอัน
ฮะ
กัวไทหมิงอันแปลว่า
กวดไท่หมิงอัน
เอ่อประเทศชาติแล้วก็ประชาชน
อ่า
มีมีสันติสุข อะไรประมาณเนี้ย ประเทศสงบประชาชนก็ สันติสุขอะไรประมาณนั้นนะความหมายอ่ะเออ
ก็ feel นักรบปะ ปกป้องประเทศ
จิกงไม่ใช่นักรบอืม
ไม่หรอ ไม่ใช่นักรบหรอ ไม่มีอะไรถูกสักอย่างที่พูดเลยนะ
เธอต้องไปหาประวัติของจิกงจิกงคือใครอย่างนี้
สำหรับประวัตินะคะ ใครที่รู้ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วย
แปะลิงก์ตาม
แปะลิงก์ก็ได้
ไปทุกที่ไม่รู้เรื่อง
ใช่เราไปไง เราเป็นนักท่องเที่ยว เราไม่ใช่
แล้วจอดรถไว้ตรงไหนอะ
ผู้เชี่ยวชาญ เนี่ยเดินไปอ่ะ ถ้าครบรอบอ่ะ ก็ต้องเจอสักคันอ่ะ
ถูกค่ะ
โอเค นี่อันนี้จากมุมล่างมองขึ้นไป นี่สวย ดีเก๋ ใกล้กรุงเทพ เป็นทางผ่านเนาะ ใครมาเที่ยวพัทยา จะกลับกรุงเทพก็แวะได้
ใครจะไปเกาะสีชัง
โอ้เกาะสีชังได้ไป
อืม ใครจะข้ามเกาะไปเที่ยว
แต่คิดว่าตอนเย็นๆน่าจะ ดีกว่านี้
ฝั่งนี้ก็มีนะเนี่ยบันได
ขึ้นใช่ไหม จะขึ้นใช่ไหม
ฉันไม่ขึ้นแล้วร้อน
เอา โอเค วันนี้เราน่าจะจบกัน ที่นี่แค่นี้ เจอกันทริปหน้า มูให้ดี มีให้ดู